ต้องไปใส่ปัญญาหรือว่าไง
เอา พูดเลยเอาหลานไปนอนอยู่บ้านนู้นเนี่ย
อืม
นี่อีกเนี่ยนี่ก็จะไม่พ้นอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ คือเราก็ ต้องเก็บของต้องอะไรเลยใช่ไหมคะ
ต้องเก็บค่ะ
ค่ะ คือของเสียหายอะไรบ้างคะตอนนี้
มันมีตู้มีเตียงมีพูดหลายอย่างที่หลับที่นอนอะไรไม่รู้
อืม
เก็บไม่ทันอ่ะ
ค่ะ โอ้โห โอเคแค่นี้ก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ต้องอันนี้ก่อนเดี๋ยว โอ้โห ตรงนู้นมันเดินไปได้ไหมคะ
ได้
แมวมันมา
บ้านนู้นน่ะบ้านนู้นน่ะ
ใช่ไหม
ทอกครั้งที่ได้เข้าไปในบ้านเนี่ยลงไปเนี่ยลูก
ท่วมแล้วใช่ไหมคะข้างในอ่ะ
ท่วมแล้วในบ้าน
หมดแล้วนี่ค่ะ
ไปดูเขายกห้องดิ
เจอรี่อยู่กับป้าตรงนี้ก่อน
อยู่นี่
ตรงนู้นมันเดินไปได้ไหมคะ
ได้ น้ำท่วมมากเดือดร้อนมาก
น้ำท่วมหมดเลยเนี่ย เดือดร้อนมากเลยนะ
มันเรื่องจริง
ค่ะ
แล้วเข้าไปดูข้างในด้วยหลังใหญ่เนี่ย
แล้วตอนนี้เราเริ่มเก็บของออกใช่ไหมคะ
เจ็บแล้ว
จ้าเก็บแล้ว
น้ำมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ยที่เข้าบ้านเนี่ย
ประมาณ5 วันแล้วเนี่ย
ประมาณ 4-5 วันแล้ว
เนี่ยตรงเนี้ยมันท่วม พา
ฮะ
แล้วก็พาเข้าไปเดินที่โอ่งคุณนะ
อย่างข้างในจะยกของไปทั้งนั้นเลยนะหมดเลย นี่ก็จะต้อง
สบายมากค่ะ
เปิดไฟไหมคะ
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
เนี่ยในบ้านนี่หมดเลยแล้ว
น้ำนี่มันไหล
มันมีเตียงมีอะไรอยู่ข้างใน เปิดไฟไหมคะ
ไม่ต้องจะเห็นได้เลยค่ะ ไหนข้างในไหนคะ
นี่มานี่
ตอนนี้เราเสียหายอะไรบ้างคะข้างใน
โอ้โหบอกไม่ถูกเลยที่หลับที่นอนเตียงอุ้ยตู้เตอร์เยอะแยะหมดเสียหาย
อ๋อ ค่ะ แล้วตอนนี้เรานอนที่ไหนคะ ต้องไปใส่ปัญญาหรือว่าไง
เอา พูดเลยเอาหลานไปนอนอยู่บ้านนู้นเนี่ย
อืม
นี่อีกเนี่ยนี่ก็จะไม่พ้นอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ คือเราก็ ต้องเก็บของต้องอะไรเลยใช่ไหมคะ
ต้องเก็บค่ะ
ค่ะ คือของเสียหายอะไรบ้างคะตอนนี้
มันมีตู้มีเตียงมีพูดหลายอย่างที่หลับที่นอนอะไรไม่รู้
อืม
เก็บไม่ทันอ่ะ
ค่ะ
นี่ก็ไม่พออีกแล้วเนี่ย
อืม เจอรี่เนี่ย วันนี้